กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขท่วมท้นได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคี บุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดินเราทั้งหลายทอดกฐิน มหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนาน ช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลาบุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรี สุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพันวัน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพันจนสุขท่วมท้นได้สร้างบุญญา
ดีใจมากที่มาช่วยนะกำลังก่อสร้างเนี่ยจะสร้างโดม จะสร้างโดมตรงเนี้ยที่ที่เลี้ยงอาหารก็ใช้เงินเยอะๆก็ดีละ ได้หลวงพ่อมาช่วยกฐินนี้มันปีหนึ่งมันมีได้ครั้งเดียวพระป่าเรายังทอดได้เรื่อยแต่กฐินปีละหนึ่งครั้งแล้วก็ได้แค่เดือนเดียวขอขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายที่มาช่วยทอดที่วัดบรรไดทอง ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ